ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยมาชมมันจะเป็นคนไทยหรือว่ารุ่นต่างๆทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันนี้เคยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ใบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมฟาร์มมาได้แล้วจากการที่ทำปู่กระบี่เนี่ยห้าดาวแดงใช่ไหมบวกกับวิญญาณยุทธห้าดาวพร้อมกับยัดของทั้งหมดเนี่ยเอาให้ปู่กระบี่แบบตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้ไปเลยเพราะว่ายิ่งปู่กระบี่เก่งเนี่ยตัวเรามันยิ่งเก่งขึ้นมันสามารถเอาตัวปู่บีเนี่ยไปฟาร์มด่านตรงนี้ได้ครับก็คือบททดสอบห้าสายก็คือหอคอยธาตุนั่นแหละธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงธาตุมืดซึ่งธาตุมืดยากสุดเนาะธาตุน้ำเนี่ยผมผ่านด่าน หนึ่งพันห้าร้อย ธาตุไฟ พันห้าร้อย ธาตุลมของวันนี้นะ สองพัน เลย พรุ่งนี้เนี่ยธาตุแสงเนี่ยจะมีอาถังซานด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งมีตัวที่แบบเราปั้นมาดีๆเนี่ยมันยิ่งง่ายขึ้น แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครพิเศษเนี่ยทั้งหกปีปอไซซีถังเฉินปู่กระบี่เนี่ยมันนับว่าเป็นทุกธาตุเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวละครพิเศษที่เก่งๆเนี่ยมันเลยช่วยได้ดีมากๆ อย่างเช่นผมเป็นตัวของปู่กระบี่แบกตัวเดียวใช่ไหมตัวต่อไปตัวพิเศษก็จะเป็นตัวของเสียวอู่แล้วก็ถังซานใช่ไหมถ้าเราได้ตัวพิเศษครบ หกตัวเราเอามาลงได้ทุกธาตุเลยมันจะง่ายขึ้นมากๆ เออ ประมาณนี้ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ใบกาชามีประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด ตีเป็น หนึ่งพัน แล้วกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีตู้อัญเชิญใหม่เข้ามานะครับ เป็นอัญเชิญปรารถนาเนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกตัวละครได้นะ แต่ว่ามันใช้ใบกาชาพิเศษเหมือนตู้เลทเลย ตู้เลทเนี่ยมันจะมีพวกกิจกรรม step up ใช่ไหม มีกิจกรรมอัปเกรดดาวตัวละครอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีพวก Battle Pass ผมมองว่าไอ้ตู้อัญเชิญปรารถนาเนี่ย มันเอามาไว้เก็บตกตัวที่เราขาดด้วย อย่างเช่นปัจจุบันตอนเนี้ย ถ้าเรามาดูดีๆเนี่ย ตัวละครพิเศษจะมีแค่หกปีก อ่ะ แล้วก็จะมีปอไซซี ถังเฉินไม่มีนะครับ หลักๆเลยคือตอนนี้เลือกได้พิเศษแค่สองตัว แล้วมันใช้ใบพิเศษอะไม่คุ้ม แล้วก็อัญเชิญจะมี step up ถึงแค่ประมาณ สามร้อย ครั้ง แล้วมันได้ของแค่เนี้ย เป็นเศษตัวหกปีกกับปอไซซีหกสิบ เศษอะไม่คุ้มเลยนะครับ ยกเว้นคนที่เขาขาดจริงๆ แล้วก็แพ็กเกจอัญเชิญเนี่ยจะมีซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย จะได้ สามสิบ เศษของตัวละคร สอง ตัวนี้ ปอไซซี แล้วก็ตัวของ หก ปีก เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะคุ้มซื้อ แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่จะเป็น เอ่อ หก เพชร สาม ครั้งใช่ไหม สิบแปด เพชร สาม ครั้ง สำหรับผมมองว่า สอง แพ็คนี้คุ้ม เพราะว่าปกติผมซื้อแพ็กเกจตัวเนี้ยที่มันจะรีมารายวัน หก เพชรกับ แปด สิบแปด เพชรเนี่ย อย่างละครั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อ สอง อันนี้ แต่ว่าวันเนี้ยผมใช้ตัวของซื้ออันนี้ไปแล้วเนาะ ก็คือ เป็นเก็บสะสมนะครับ เอ่อ สะสมใช้ใช้จ่าย สามสิบ เพชรใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาใช้จ่ายใหม่อีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้หลักๆ คือเราต้อง เราต้องซื้อพวกเพชรพวกเนี้ย เอ่อ พวกเพชรพวกนี้ อ่า สามสิบ เพชรก็ซื้อเพชรนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาไล่ซื้อ แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยหลักๆเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาตัวนี้ต่อนะครับ มา เดี๋ยวมาดูนะ พลังผมอยู่ที่ประมาณ สิบสองล้านเจ็ดแสนนะครับ เดี๋ยวเปิดกาชามาเพิ่มเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้แม่ถังซานครบแล้ว เอ่อตัวละครที่อยากปั้นต่อ เอาตรงๆนะ มันจะมีทีมที่ผมอยากเล่นอยู่ตอนนี้ ไอ้นี่สองดาวแดงแล้วใช่ไหม ผมต้องการตัวนี้ ตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเล่น combo กันได้ เป็นทีม counter combo อ่ะ แล้วก็อ้าวซือขาผม หนึ่งดาวแดงยัง อ่ะ เดี๋ยวให้ทำอ้าวซือขาอีกตัวหนึ่งด้วย ไป เดี๋ยวเรามาดูครับ โอ
ยากคราว้นี้ไร้ที่
ยแม่มาเฉย อ่ะหลุดเลทแต่หลุดเลทถูกตัวเฉย เอ้าหัวเลน่าโอเค ตัวต่อไปคือการันตีได้แล้วนะครับ เกเกลือ
สำคัญ
ผู้ไปมาสี่สิบครับ หนึ่ง สอง สาม เกลือ โอ้โห ปู่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกลือ โอ้โห เค อ่า น่าจะหลุดด้วยนะ โอเค หลุด สอง โอเคจูชิง
ข้าว่าความสามารถของเจ้า
อันนี้ยี่สิบครั้งนะครับ อู้ เมื่อกี้เกลือ เกลือ เกลือล้วนๆเลย อ่ะ เหลืออีกแปดร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ เกลือ ปู่พิษมา หนึ่ง สอง สาม แม่งเกลือเยอะชิบหายปู่พิษอีก <laughs> โอ้โห ไม่ได้กะจะเล่นทีมพิษนะ ทีมพิษมันจะมี เอ่อ หมาลม อ้วนไฟ ปู่พิษ หุ่นเลน่า นะครับ โอ้ มากอด โอ้โห รู้อย่างนี้ กู กูไปเลือก เอาโอเค จะเอาจีมาเล่นกับทีมคอมโบโต้กลับครับ เกลือ มังกรสายฟ้า ไม่ไหว โอเค เจ้าอูจีเหมือนได้ยินน่ะน้อง เรียบร้อย การันตีเยี่ยน สอง สาม สี่ แม่งเกลืออีกแล้ว หาย หมาลม
ข้าว่าความสามารถ
จูชิง โอเค ถ้าจูชิงหนึ่งดาวแดงคือเดี๋ยวทำทีมเล่น พี พี อีกอันหนึ่งได้ โอเค
พูดของข้า
หลงหลง
กล้าดีนี่
จานเออหลง เกลือ ถังห้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ เกลืออีกแล้ว อุ้ยวัน มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนรอบก่อนเลยเว้ย รอบก่อนมัน มันดวงดีกว่านี้นะ <laughs> รอบก่อนรู้สึกดวงดีกว่านี้ โอเค อันนี้อีก มา สอง สาม เอ สามสิบ โหเลน่า อ่า หัวอู หนึ่ง สอง สาม เกลือ ผู้ไป สอง สาม แม่งเกลืออีกแล้ว เฮีย อูใบมาเยอะเกิน หนึ่ง สอง โอเค ถังซาน ดาวเพชร สองดาวเพชรยังวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เกลือ เคเจ้าอูจี หนึ่ง สอง โอเค เสียวอู น่าจะใกล้สองดาวเพชรแล้วครับ มานะศูนย์ สิบ อาเค สามสิบ โอ้โห เกลือ อ่าแต่เป็นมู่ไปรับได้ครับ เอามาเล่น โอเค ถังซาน สามสิบ ครั้งรับได้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอ้โห อันนี้เกลือ
ข้าไหม
สี่สิบครั้งการันตีแม่ง
ข้าจะรอเจ้านะ
นารีสมุทรรับไม่ได้ด้วย โอเค ยี่สิบ ครั้งหุยเลน่า เอามาถือว่าได้เอามาอัปเกรดครับ สามสิบ ครั้ง แม่งมังกรสายฟ้า สี่สิบ เกลือ หนึ่ง สอง โอ้ย เรียบร้อยเลย อันนี้คือจบคอร์สของเราแล้ว โอ้ไม่ได้ ไม่ได้สองตัวในโลเดียวเลยนะ ถ้ามันได้สองตัวในโลเดียวเนี่ย มันจะได้ เอ่อ ไอ้นั่นอีกอะแบบว่าใบกระชายอีกห้าสิบใบ อันนี้มาปลดล็อกคอลเลกชัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพก่อน อัพก่อน อัพตัวทั้งหมดก่อน ปึ๊บโหสองดาวเพชรถังซานครับ สามดาวและมานาศูนย์ โอ้ จูชิงครับ หนึ่งดาวแดงแล้ว โอเค มู่ไปหนึ่งดาวแดง เหลือไปทำเจ้าอูจีกับเอ้าซือขา โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ตอนนี้เหมือนถังซาน เราจะสามารถอัพ status ตัวของเขาได้นะ ถังซาน พรสวรรค์ เอามันอัพอะไรให้วะเนี่ย reset cri rate cri damage โจมตี เอาให้สุด โอเค ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่สำนักครับ ปลดล็อก โอเค เลื่อนอีกหนึ่งขั้นปึ๊บนะความเร็วเป็นความเร็วสิบแล้ว ได้อีกสองไหม เฮ้ย ขึ้น อุ้ย ขึ้นปะวะ ขึ้นนะ ขึ้นอยู่ โอเค เฮ้ย ขึ้นสองขั้นความเร็วเพิ่มสิบครับ ตอนนี้เป็นความเร็วสิบ สิบห้าแล้ว แล้วก็ damage ป้องกันเลือดเพิ่มมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ โอเค status ทุกอย่างตอนแรก สิบสองล้านเจ็ดแสน ตอนนี้เป็น สิบสามล้านสามแสน เออ แล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะเลย สำหรับผมผมว่าโอเค สุดท้ายมันต้องบังคับเราเปิดกาชาธรรมดาอยู่ดีนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าถือว่าเกลืออยู่นะ เนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวรออันนี้ได้อีก หนึ่งพัน ใบ แล้วก็เดี๋ยวฟาร์มอันนี้อีกได้ หนึ่งพัน ใบใช่ไหม ก็ถ้าผ่านด่าน สองร้อย สอง ไอ้บานด่าน สองพัน สองพัน มันจะได้ทีละ สามร้อย เดี๋ยวมาเปิดกาชากันอีกนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ สวัสดีครับ